สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมาสอนทุกคนนะครับแก้ Error Code 279 ตอน AFK กันนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งโหมดที่จะสอนเนี่ยก็คือเป็นในส่วนของ Halloween Part 2 นั่นเองนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวมาดูทีมที่ใช้ก่อนแล้วกันนะว่าใช้ทีมอะไรในการเล่นนะครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับเราจะมาสอนตั้งปุ่มเนาะคลิปที่แล้วเนี่ยเราสอนเล่นแล้วทุกคนไปตั้งปุ่มกันเองนะแต่ว่าในคลิปก่อนนั้นเนี่ยจริงพี่พูดไปแล้วว่าทำยังไงนะแต่ว่าคลิปนี้พี่แยกออกมาเพื่อจะเป็นแบบว่าตั้งปุ่มให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนนะแล้วก็มาดูทีมแล้วก็ใช้ทีมนี้เลยเนี่ยใช้ตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัวฟาร์มนะครับทุกคนนะก็คือ Wonder of You ส่วนตัวที่เหลือนะครับทุกคนตัวที่เหลือเนี่ยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าหายังไงนะทุกคนทุกตัวเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรหาจากอีเวนต์ตรงนี้ได้เลยเนี่ย Summon Part 2เนี่ยมาตรงนี้ได้เลยนะครับทุกตัวเลยนะกดไปที่ raid เห็นปะทุกตัวเลยแล้วก็ EVO ขึ้นมาซะแล้วก็ใส่มาในช่องให้เรียบร้อยสำหรับตัวนี้เป็น Godly นะก็ถ้ายังไม่ EVO ก็ใส่มาก่อนถ้า EVO แล้วก็ใส่มาในช่องได้เหมือนกันนะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยอย่าลืมไปทำในส่วนของฉายาตรงนี้ด้วยนะเพื่อที่จะปลดล็อกตรงนี้นะตรงนี้มันจะ buff ให้ 125% นะครับในส่วนของตัว Candy Basket แล้วก็ Halloween Cookie นั่นเองนะครับทุกคนนะเราก็เข้าไปเล่นในส่วนของ เนี่ยโหมดนี้นะครับแล้วก็ part 2เนี่ยเล่นให้ได้250 wave เนาะมันก็จะปลดล็อกฉายาเมื่อกี้นะครับใช้ตัวอะไรเล่นก็ได้นะครับไม่ค่อยยากนะครับทุกคนส่วนตัวละคร Wonder of You หายังไงนะครับทุกคนนะก็มันจะอยู่ในส่วนของต้องรอพ่อค้าเกิดนะพ่อค้ามันเกิดไปแล้วนี่หว่าพ่อค้าที่เป็น merchant นะไม่แน่ใจมันเกิดตรงนี้ปะถ้าเกิดว่าพ่อค้าเกิดนะทุกคนมันจะมีประตูที่ชื่อว่า Beetle ไม่ใช่มันเป็นไอ้นี่ Blizzard ไม่ใช่ Beetle Blizzard <laughs> นี่พิมพ์ว่า BI นะไปที่ Portal เดี๋ยว
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVP นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TT1234 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทนะครับ
นี่ BI นะทุกคน มันจะมีประตูนี้ที่เป็น tier 1ขายนะ ทุกคนก็ไปซื้อมาจากนั้นเนี่ยก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับจนถึง tier ที่ 6 พอ tier ที่ 6 จะมีตัวละครนี้อยู่นะทุกคนนะประมาณนี้นะครับทุกคนนะรู้สึกว่า ของ EVO เนี่ยพี่ก็จำไม่ได้นะไม่แน่ใจว่าอยู่ tier 5หรือเปล่าอันนี้ของ EVO ใช่ไหมของ EVO ไม่แน่ใจนะทุกคนต้องลองกดดูอีกทีหนึ่งพี่ก็จำไม่ได้นะตัวละครอยู่ตรงเนี้ยก็เล่นเกมเดียวแล้วก็ drop เลย ถ้าเล่น tier 5เนี่ยจะกว่าจะได้ tier 6การันตีประตูเนี่ย35 เกมนะโอกาส drop 1%นะครับก็เอาตัว godly อย่างอิจิโกะอะไรพวกนี้เข้าไปเล่นน่าจะได้ใครมีจอนนี่ก็น่าจะสบายๆนะเข้าไปเล่นกันได้เลย หรือว่าใครมีเอ็กซ์คานอร์ godly นะก็เอ็กซ์คานอร์ godly มาแทนก็ได้นะครับเอ็กซ์คานอร์ godly เนี่ยต้องใส่ soul นั้นด้วยนะทุกคนต้องใส่ soul ของมันด้วยนะก็คือ soul ที่มันปรับมาใหม่ทุกคนต้องใส่ soul ตัวนี้ด้วยนะก็คือพี่พูดไปแล้วนะว่า soul ทำยังไงนะก็ในคลิปที่แล้วพี่พูดไปแล้วคลิปนี้พี่ไม่พูดแล้วกันนะครับทุกคนทีนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันในโปรแกรม AFK ก็คือ Mumu แล้วกันนะครับทุกคนนะใครจะใช้ UgPhone ก็ได้เหมือนกันครับทำได้เหมือนกันวิธีนี้เนี่ยพี่ต้องบอกว่าพี่ใช้มาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ลอง AFK มาเป็นแบบเป็นเต็มวันแล้วนะครับทุกคนนะไม่หลุดนะ279มันอาจจะหลุดแต่ว่าตอนที่เราตั้งปุ่มแก้มันใช้ได้นะครับทุกคนนะก็คือเดี๋ยวตั้งปุ่มยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคนทีนี้เนี่ย ปกติที่เราเจอ 279 เนี่ยจะเจอทุก 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงก็เจอแล้วนะเท่าที่สังเกตนะครับทุกคนไปเดี๋ยวไปเจอกันในมูมูแล้วกันนะครับทุกคนไปกันเลยเนาะ โอเคทุกคนสำหรับในส่วนของตัว Auto Click นะครับจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะสำหรับตัวนี้นะครับเข้าไปในPlay Store นะทุกคนแล้วก็พิมพ์คำว่าผู้ช่วยคลิกภาษาไทยได้เลยแล้วก็โหลดอันนี้มานะครับเป็น Click Assistant นะครับทุกคนโอเคไหมก็ไม่ยากนะพี่สอนไปหลายๆคลิปแล้วนะครับทุกคนนะหรือว่าจะใช้อันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็อันนี้มีข้อดีก็คืออันนี้มันสามารถเซฟได้หลาย save แล้วมันใช้ฟรีสำหรับอันนี้เนี่ยมันใช้ฟรีเหมือนกันแต่ว่ามันจะเซฟได้แค่3 save นะครับทุกคนต้องใช้แล้วก็ลบนะครับทุกคนแต่ว่าพี่ชอบอันนี้นะมันวางปุ่มเดียวแล้วมันจะคลิกกี่ทีก็ใส่ตัวเลขไปได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนทีนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมแล้วเข้า Roblox login ให้เรียบร้อยนี่ก็เดี๋ยวเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับทุกคน หน้านี้เข้ามานะตั้งค่าตรงนี้เป็น 500 เป็นค่า standard ไปเลย 500 ที่เหลือไม่ต้องทำอะไรนะก็กด start ตรงนี้นะครับทุกคนมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เนาะแค่นี้เองนะนี่ตั้งอย่าลืมตั้งตรงนี้เป็น 500 เนาะ500 millisec ก็คือ 0.5 วินาทีนั่นเองนะครับทุกคนถ้าใครจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะไม่เกี่ยงตัวนี้ก็วิธีตั้งค่าก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วตั้งเป็น 500 เหมือนกันนะครับทุกคนทุกปุ่มเป็น 500 นะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเนาะ โอเค ทุกคนเข้าเกมมาแล้วนะ frame rate ตก lag หน่อยนะครับทุกคนนะก็ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนน่าจะเป็นกันทุกคนนะครับทุกคนทีนี้เนี่ยเราควรจะเซตอะไรให้มันเสร็จให้เรียบร้อยนะก่อนจะเข้า UgPhone หรือว่า Mumu นะครับทุกคนโอเคไหมแล้วเราก็เข้าไปในเกมนะครับเดี๋ยวนะพี่จะทดลองให้ดูทั้ง2ตัวเลยก็คือตัวละครนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเกมถัดเกมที่2เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว Escanor Godly แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ Escanor Godly อ่ะพี่ลืมเปิดต้นไม้ให้ดูว่าต้นไม้รู้สึกจะเป็น damage นะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับทุกคนนี่price the one นะครับก็คือ skill ต้นไม้น่าจะเป็นนี่นะเป็น damage เนาะส่วนตัวนี้ก็ตัวนี้เป็นอะไรวะเนี่ยพี่ก็ลืมไปแล้วพี่เปิดให้ดูไปแล้วใช่ไหม <laughs> เป็น damage เหมือนกันมั้งตัวละครนี้ก็น่าจะเป็น damage เหมือนกันนะก็คือWonder of You เนาะจากโจโจ้นะตัวละครนี้โอเคเป็น damage ทั้ง 2 ตัว ทีนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะก็มาโหมดนะครับทุกคนแล้วก็ part 2ตรงนี้นะครับทุกคน buff 375% นะครับไปกันเลยนะครับ นี่ทุกคนตอนที่พี่กำลังอัดคลิปนะครับก็เกิดการ Error 279 นะครับทุกคนทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง run ให้ดูดีกว่าว่าไอ้ปุ่มที่เซตไว้เนี่ยมันแก้ยังไงนะครับก็คือเลข 10 เนี่ยเราจะลองกด retry ดูก่อน แต่ส่วนใหญ่เนี่ย retry เนี่ยมันไม่ได้ผลนะครับมันต้องเป็น 11 cancel นะแล้วก็ 12 เนี่ยเป็นการเข้าเกมเดี๋ยวพี่ run ให้ดูเลยดีกว่านะอันนี้เป็นเซตที่เราเซต auto click ตั้งปุ่มไว้นะครับทุกคนประมาณนี้เนาะเดี๋ยว run ให้ดูตอนนี้ไปถึงปุ่มที่ 4 ละ 5 6 7 8 นี่ดูตรงนี้นะที่เมาส์ 10 กด retry ถ้าได้ผลเนี่ย 12 มันจะกดเข้าเกมเห็นปะอันนี้คือวิธีการแก้ 279 นะครับทุกคนนะพอดีช่วงอัดคลิปขึ้น 279 พอดีนะก็ยังฟาร์มไปไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับทุกคนแสดงว่า 279 เนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเซตที่พี่ตั้งไว้เนี่ยใช้งานได้จริงนะเพราะว่าพี่ปล่อยมาตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้าอ่ะไม่หลุดนะปล่อยมาเกือบครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับยังไม่หลุดนะครับทุกคนทีนี้เนี่ยเดี๋ยวรอมันเข้าเกมได้อ่ะอันนี้พี่ไม่ตัดคลิปเลยก็ได้เดี๋ยวคุยกันไปเพลินๆนะครับก็ปล่อยให้ auto click มันทำงานเนี่ยมันจะเข้าเกมค่อนข้างที่จะนานนะครับทุกคนนี่มาดูนะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าให้พี่พูดแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวไอ้13เนี่ยมันจะไปเลือกโหมดฮาโลวีนนะครับทุกคนนะตรงนี้ทุกคนต้องระวังกันนิดนึงดูดิว่ามันจะกดอะไรบ้างนะครับทุกคนอ่ะ13มันจะกดฮาโลวีนได้ไหมเพราะว่าพี่ test ไปแล้วมันใช้ได้นะ13 14นี่ปุ๊บปุ๊บ6 17เข้าเกมเข้าเกมไหมเอายังไม่เข้านะ17เข้าเกมไหมตอนนี้รอกดเลข17อยู่นะครับทุกคน17รอกด17อยู่เอานี่ติดอะไรเนี่ย17ดิ17ได้ไหมเอาเข้าเกมไปแล้วนะครับทุกคน <laughs> อาจจะแบบดูมึนๆหน่อยนะครับแบบเหมือนไม่ 100% เท่าไหร่แต่มันใช้ได้นะทุกคนคือพี่ก็ใช้มาทั้งคืนแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้มีปัญหานะอันนี้น่าจะเข้าเกมแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเป็นโหมดเนี่ยpart 2หรือเปล่านะเป็นโหมด part 2ถูกโหมดหรือเปล่าก็น่าจะถูกนะ รู้สึกว่ามันจะมีปุ่มเลข7เนี่ยที่ไปโดน part 1เอ้า ต่อเนื่องนะทุกคน <laughs> 279 แบบต่อเนื่องอ่ะ12กดเข้าเกมใหม่อีกแล้วเห็นปะเมื่อกี้279แบบต่อเนื่อง คืออะไรวะเนี่ย <laughs> ว่าจะ test ให้ดูทีนี้เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มันเข้าเกมเลยแล้วกันนะเดี๋ยวพี่กดหยุดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวตัดเข้าเกมไปเลยเพราะว่าถ้า279บ่อยๆแบบนี้เนี่ยกว่าจะทำคลิปเสร็จน่าจะนานนะโอเคไหมเดี๋ยวรอมันเข้าเกมแล้วก็เดี๋ยว run ตรงนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนทุกคนเข้าเกมมาแล้วตอนนี้พี่ยังไม่ได้กดอะไรนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะกดปุ่ม run ตรงนี้เลยแล้วกันครับนี่กด run ไปแบบนี้ปุ๊บ เดี๋ยวดูว่ามันทำอะไรยังไงบ้างนะครับทุกคนนะมันมีโดนไปโดนปุ่มอันนั้นด้วยนะไปโดนปุ่ม item เห็นปะเลข5มันเป็น unit เนาะ15ปุ๊บเลข17ทันไหม17 17จริงๆมันน่าจะกด17ไปแล้วนะแต่ว่ามันไม่ยอมเข้าเกมไปนะเนี่ยเห็นปะจริงๆมันน่าจะกดโดนไปแล้วนะ17นะครับทุกคนโหมด part 2 enter แล้วก็17เห็นปะไปแล้วนะอันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเข้าเกมได้ไหมนะครับทุกคนใช้เวลาเนี่ยประมาณเข้าเกมได้ประมาณ30วิถึง1นาทีนะกว่าจะโหลดเนี่ยเข้าไปได้นะครับทุกคน จอดำใส่นะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเลือก Halloween Part 2ถูกต้องไหมก็น่าจะถูกนะเพราะว่า15เนี่ยเราเลือก Part 2นะครับทุกคนประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไป recap ปุ่มกันในเกมแล้วกันเพราะว่าคลิปเนี่ยน่าจะนานแล้ว โอ้ตอนนี้คนเล่นอยู่ 59,000นะรู้สึกว่ากระโดดไปเป็นรู้สึกเห็น140,000มั้งรู้สึก140,000แล้วลงมา 59,000น่าจะเป็นพวกบอทพวกอะไรด้วยนะอ่ะโอเคนะครับทุกคนมาดูประมาณนี้จริงๆเนี่ย Auto Ready เนี่ยเราเดี๋ยวพี่เปิดตรงนี้ด่วน Auto Ready เนี่ยตอนใช้งานจริงนะครับเราต้องเปิดนะเราต้องเปิดแบบนี้นะแต่เวลาเราเซตปุ่มเราปิดไว้ก่อนแล้วก็ Same Read เราต้องปิดนะครับทุกคนที่เหลือก็เป็นประมาณนี้เอฟเฟกต้องปิดนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วก็กดแบบนี้ไปเลย อ่ะแต่ละปุ่มทำอะไรบ้างนะครับทุกคนนะปุ่ม 1 4 แล้วก็ 6 เนี่ยเป็นปุ่ม replay นะครับทุกคนนะใครเนี่ยจะใช้แค่เลข 1 อันเดียวก็ได้ 4 กับ 6 ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้แต่ถ้าเซตเหมือนกันทุกปุ่มอ่ะเอาแบบพี่เลยก็ได้นะ 1 4 6 เป็น replay นะจริงๆเนี่ย4กับ 6 เนี่ยพี่ไม่ได้เซตหรอกแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น setting เก่าที่พี่ลากปุ่มมาใช้นะครับทุกคนเพราะไม่งั้นเนี่ยปุ่มมันจะอธิบายไม่ได้ว่า 4 กับ 6 มันคืออะไรพี่ก็เลยเอามาวางที่ปุ่ม replay ซะเลยนะจริงๆเนี่ย4กับ 6 มันไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าถ้ามาวางตำแหน่ง replay มันก็ถือว่าใช้ได้อยู่โอเคแล้วก็2เนี่ยกดไปที่ตัวละครนะครับนี่กดไปที่ตัวละครนี้ถ้าใครเอา Escanor มาก็เอา Escanor มาใครจะเอา Wonder of You ก็เอามานะครับแล้วก็ 3 คือตำแหน่งวางตำแหน่งวางเนี่ยต้องใส่ตรงนี้เป็นเลข2นะครับทุกคนก็คือเป็นการคลิก 2 ครั้งถ้าใครใช้ auto click ตัวเก่าตรงตำแหน่งเนี้ยที่เมาส์พี่เนี่ยก็ต้องวางเลข 3 กับเลข4เนาะมันจะเป็นการวางตัวละครได้แต่ถ้าเกิดใครเอาตัว Escanor มานะครับก็วางตำแหน่งประมาณตรงนี้นี่ดูที่เมาส์พี่นะประมาณตรงนี้นะเดี๋ยวพี่วางให้ดูเนี่ยวางประมาณตรงนี้ถ้าเป็นวางพื้น Escanor ก็วางประมาณนี้นะครับทุกคนจากนั้นเนี่ย เลข5เนาะกดไปที่ Unit Manager แล้วก็ Auto Upgrade แบบนี้นะครับเดี๋ยวขายตัวนี้ไปก่อน Auto Upgrade เลข7นะทุกคนแล้วก็ 8 กด Close แบบนี้นะครับทุกคนอ่ะประมาณนี้ 9 เป็นการกระโดด 1 ทีนะเลข 9 เป็นปุ่มกระโดดนะครับทุกคน 10 เนี่ยเป็นการกด retry นะครับก็คือ replay นั่นเองเนาะตอนที่มันขึ้น 279 เนี่ยเราจะลองกด replay กันก่อนถ้ามันไม่ work เนี่ยพี่ก็ตามด้วย 11 เลยนะครับแต่จริงๆเนี่ยไม่ต้องกดก็ได้ ขยับมาเป็น cancel เลยนะ 11 คือการกด cancel นะพี่แคปภาพไว้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ดูภาพก่อนนะมันขึ้น error มาอ๋อพี่ไม่ได้แคปภาพไว้ยี่หว่าแต่ว่าในคลิปทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วเมื่อกี้ที่เราเก็บ footage ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะก็คือตรงนี้นะก็คือ cancel เนาะแล้วก็ 12 เนี่ยมันจะกดเข้าเกมก็คือปุ่มสีฟ้าๆนะกดเข้าเกม 13 มันจะเลือกโหมดเนาะแล้วก็เลือกโหมด Halloween Event เนาะ14 ก็คือกดคำว่าโหมดเนาะที่คำหัวข้อโหมดเนาะ15 ก็เลือก Halloween Part 2 นะครับทุกคนเนาะ16 เนี่ยกด Enter นะครับทุกคนนะแล้วก็ 17 เนี่ยเป็นการกด Start นั่นเอง Setting มีแค่นี้คือจบทุกคนโอเคไหมประมาณนี้เลยทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วเพราะว่าระหว่างที่พี่ทำคลิปมันขึ้น 279 2 รอบนะแล้วก็รันให้ดูเลยว่ามันใช้งานได้จริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะลองไปทำตามกันดูแล้วกันนะครับทุกคนเนาะอ่ะพี่คงไม่ได้ test Escanor ให้ดูแล้วแหละทุกคนนะใครมีตัวละครอะไรก็เอามาวางได้เลยเพราะว่ามันสามารถ AFK กันได้ยาวๆแล้วตอนนี้แต้มตรงนี้รู้สึกเขาจะปรับเพิ่มให้แล้วนะวันหนึ่งเนี่ยยังไงก็วันหนึ่งเนี่ยยังไงอย่างไม่ได้เนี่ยพี่ว่าถ้า24ชั่วโมงอ่ะได้กัน20ล้านขึ้นกันทุกคนนะครับนะไอ้แต้มเนี่ย20ล้านขึ้นทุกคนนะครับส่วนตัวพี่ก็ได้ประมาณ30ล้านขึ้นได้อยู่นะครับทุกคนประมาณเนี้ย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้เนี่ยยาวแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ